คลิปตอบคำถามนะคะ มีนักเรียนถามมาว่าลูกค้าเคยทำผมสีเทา แล้วเฟดออกเป็นเขียวๆด่างๆ จะย้อมสีเทาอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการกลบด่างด้วย แล้วก็เป็นการย้อมหักล้าง และที่สำคัญค่ะใช้แบรนด์สีนิกาโอ ผู้ขอตอบแบบนี้ค่ะว่าเราจะต้องเลือกใช้สีเทาเบอร์ต่ำค่ะ สีเทาเบอร์ต่ำวันนี้แนะนำให้ใช้เป็นนิกาโอหกหนึ่งหนึ่งและใช้นิกาโอแปดหนึ่งสองด้วยค่ะ เราจะใช้ความเป็นแปดหนึ่งสองเอาไปเพื่อที่จะหักล้างความเป็น บอลเขียวนะคะ ติดเขียวๆ ส่วน หกหนึ่งหนึ่ง เป็นสีเทาเบอร์ต่ำเราจะเอาไปเติมเต็มความด่างที่เกิดขึ้นในเส้นผมนะคะ เดี๋ยวคุณจะขึ้นภาพให้ดูว่าหลังจากที่แก้สีผมโดยการใช้เทคนิคการใช้สีหักล้าง และก็เทคนิคการเติมเต็มเม็ดสีผม ได้ผลลัพธ์เป็นอย่างในภาพนะคะ และนี่ก็คือเทคนิคการทำสีผม ซึ่งครูมีสอนไว้ในคู่มือทำสีผมเล่มสี่ นักเรียนคนใดที่สนใจสามารถทักไปที่โปรไฟล์หน้าช่องได้เลยนะคะ